ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าล่าข่าว วันนี้นี่จะต้องมาพูดถึงเรื่องตัวสปายแวร์ เพกาซัสที่กำลังเป็นข่าวมาสักพักหนึ่งแล้ว เนื่องจากว่าไอ้สปายแวร์ตัวเนี้ย ดันเลือกไปเจาะ โทรศัพท์ของพวกนักกิจกรรม ทั้งหลายในประเทศเรานะ อันนี้อย่างเช่น ที่เขายกตัวอย่างนะก็มีแกนนำกลุ่มคณะราษฎรแกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม แกนนำทะลุฟ้า แกนนำเยาวชนปลดแอก ซึ่งต้องเท้าความเล่าเรื่องกันก่อนนิดนึงเนาะเจ้าสปายแวร์ตัวนี้มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่ของเล่นกิ๊กก๊อกนะที่เราจะสามารถดาวน์โหลดจากที่ไหนมาทดลองโหลดเล่นได้นะ ไอ้สปายแวร์ตัวนี้มันเป็นของบริษัท NSO Group Technology สัญชาติอิสราเอล ซึ่งต้องบอกว่า เจ้าเครื่องมือนี้เนี่ย มันถูกขายให้กับประเทศเผด็จการในหลาย ๆ ประเทศนะ เพื่อใช้ในการสอดส่องพวกนักกิจกรรม นักสิทธิมนุษยชน นักข่าว แล้วก็พวกทนายความต่างๆ ที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล ทีนี้เรา ต้องมาดูกันนิดนึงนะว่าไอ้ เจ้าเพกาซัสเนี่ยจะสปายแวร์ตัวนี้ มันทำอะไรได้บ้าง ไอ้เพกาซัสเนี่ยนะเวลามันเจาะ เข้าไปในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเก่งกาจนะ มันเจาะเข้าไปทั้งในระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android แล้วก็ล้วงลับตับแตกอะเอาข้อมูลทุกอย่างที่อยู่บนเครื่องอะนะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความสนทนารูปภาพอีเมล บันทึกการโทร ที่สำคัญคือมันยังสามารถจับภาพจากกล้องได้ มันปิดเปิดไมโครโฟนได้ ดักฟังได้ คือพูดง่ายๆกลายเป็นเจ้าของเครื่องไปเลยไอ้สปายแวร์ตัวนี้พอมันเข้าไปสิงแล้วอะนะ คือแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังเก็บข้อมูลการใช้แอปพลิเคชันต่างๆของเรานะ ในเครื่องเราที่จะมีพวก Facebook WhatsApp Instagram พวก Skype อะไรอย่างเงี้ย รวมถึงที่สำคัญเลย Mobile Banking แต่ของผมไม่ห่วง เพราะว่าเข้าไปเนี่ยร้องไห้แน่นอน ต้องเรียกว่าต้องรีบโอนเงินมาเติมในบัญชีให้ผมเลย <laughs> ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจำกันได้นะ มันก็จะมีข่าวข่าวหนึ่งซึ่ง เป็นข่าวเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย Facebook ที่เราใช้กันนะ ว่ามีการแอบฟังการสนทนาของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ Facebook เองก็ออกมายอมรับนะว่าเขาเอาเสียงเราไปทำทางด้าน marketing นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เชื่อเพื่อนๆลองพูดดูว่าแต่พูดบ่อยๆนะ หลายๆครั้งหน่อยว่าอยากจะเขาเรียกอยากจะทำประกันชีวิต เดี๋ยวรู้กันแน่นอนมาแน่นอนในฟีดเนี่ยเต็มแน่นอนโฆษณาเพียบ แต่ว่า ต้องบอกว่ายังไงอะ Facebook เนี่ยเขาทำแค่นี้ใช่ไหมเรายังรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เรียกว่ามันรบกวนชีวิตเราแล้วก็ มันกระทบสิทธิ์เรานะชีวิตส่วนตัวเรานี่แม่งพังหมดเลยนะเพราะว่าไอ้เจ้าเพกาซัสเนี่ย มันส่งทุกอย่างให้เจ้านายมันนะ ทีนี้ ไหนๆก็พูดขึ้นมาแล้วเนี่ยเดี๋ยว อ้างอิงข่าวนิดนึงที่ไปอ่านมาเนาะจริงๆหลายคนคงจะได้รู้จักนะ iLaw ว่า iLaw คืออะไร iLaw เนี่ยเป็นองค์กรที่ดีนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาต อ่าน ที่ทาง iLaw เขาเขียนไว้แบบกระชับสั้นๆก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะว่าเขาบอกว่าองค์กรเขาคืออะไรเขาบอก iLaw เนี่ยนะเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนซึ่งทำหน้าที่ภาคประชาสังคมและคนทั่วไปในสังคมมีเป้าหมายเพื่อให้ถึงหลักการประชาธิปไตยเสรีภาพในการแสดงออกและระบบยุติธรรมที่เป็นธรรมและตรวจสอบได้กว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันการทำงานของ iLaw เน้นไปที่การสร้างฐานข้อมูลเพื่อเป็นองค์ความรู้สำหรับการทำงานรณรงค์และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายต่างๆโดยใช้พื้นที่ออนไลน์ในการสื่อสารเป็นหลักทั้งเว็บไซต์และโซเชียลมีเดีย นี่ เขาประกาศเจตนารมณ์ของเขานะก็เพื่อนๆก็ลองฟังดูว่าแล้วรู้สึกยังไงว่าเอ๊ะต่อไปเราจะติดตาม iLaw ได้ยังไงเขามี เว็บไซต์นะมี โซเชียลมีเดียให้เราติดตามข่าวดีๆ นะ iLaw เนี่ยร่วมกับบริษัท Digital Risk และ The Citizen Lab นำเสนอข้อค้นพบจากรายงานเขาเรียก ชื่อรายงานนี้แบบน่ารักเลยเขาเรียกปรสิตติดโทรศัพท์ ปฏิบัติการสอดส่องผู้เห็นต่างด้วยสปายแวร์เพกาซัสในประเทศไทย ลงวันที่ 18 กรกฎาคมนะที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย FCCT คือเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนิดนึงเพราะมันเป็นคำซึ่งแบบว่าต้องร้อยเรียง ให้กระชับแล้วก็ดูดีนะ เขาบอกว่ารายงานฉบับนี้ระบุว่า แม้ผู้โจมตีไม่ได้ทิ้งร่องรอยของพวกเขาเอาไว้ให้ง่ายต่อการติดตามแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นสามารถสรุปได้ว่าปฏิบัติการของเพกาซัสต่อฝ่ายผู้เห็นต่างจะเป็นประโยชน์ต่อรัฐไทยอย่างมีนัยสำคัญสอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏว่าการชุมนุมประท้วงเป็นไปเพื่อขับไล่รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและมีผู้มีอำนาจก็พยายามควบคุมฝ่ายผู้ประท้วงในหลากหลายวิธีทั้งการจับกุมดำเนินคดี ไปเยี่ยมบ้านและใส่ชื่อลงบัญชีบุคคลเฝ้าระวัง นะก็เอากันทุกทางนะ ก็ จะพูดถึงไอ้ตัวเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมเขารู้ได้ยังไงว่าเวลาไอ้มีสปายแวร์ตัวเนี้ยทำการโจมตีเครื่องโทรศัพท์มือถือที่เป็น iOS หรือว่า Android นะ คือ ตัวโทรศัพท์เราเองเนี่ยไอ้ระบบปฏิบัติการพวกนี้มันก็มีความสามารถในระดับหนึ่งเนาะมันก็สามารถที่จะแจ้งเตือนกลับไปยังเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาได้อะว่าเฮ้ยโทรศัพท์คุณแม่ง ไอ้ระบบปฏิบัติการของคุณเนี่ย มันถูกโจมตีนะเขาก็จะเหมือนทำการ report กลับมาเป็น message ก็กลับมาแจ้งเตือนเราอะว่าโทรศัพท์คุณกำลังถูกแฮ็กด้วยไอ้สปายแวร์ตัวนี้นะก็เลยทำให้ทราบว่ามันเกิดการความพยายามนะในการเข้าควบคุมโทรศัพท์มือถือของพวกแกนนำต่างๆเพื่อล้วงลับตับแตกเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์หรือว่าไปให้โทษกับคนเหล่านั้น ก็ สำหรับตัวผมนะผมเป็นคน IT นะผมแนะนำว่าให้ทุกท่านพยายามที่จะอัปเดตตัวระบบปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนะเพื่อป้องกัน เขาเรียกว่าช่องโหว่ต่างๆ ก็จะได้ปลอดภัยแล้วก็ เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ privacy policy นะความเป็นส่วนตัวของเราก็ขอให้มันเป็นส่วนตัวต่อไป ไม่ต้องมาล้วงลับตับแตกอะไร นะ วันนี้ก็เป็นเรื่องหนักๆนะซึ่งทุกคนต้องระวังอันนี้เรื่องสำคัญจริงๆทุกคนต้องระวังเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็เสียหายนะ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มาคุยกันมาแสดงความคิดเห็นกันตะโกนช่วยกันตะโกนปากเล็กๆของเราช่วยกันตะโกนให้มันดัง มันจะได้ดังไปถึงหูของผู้มีอำนาจว่าเอ้ยไม่ใช่คุณเฝ้ามองเราอย่างเดียวเราก็เฝ้ามองคุณดูอยู่ด้วย ผมจะเปรียบเทียบนะ เรือมันลอยได้อยู่เพราะว่ามันลอยอยู่บนน้ำ ถ้าคุณคิดว่าน้ำมันไม่มีประโยชน์แล้วอะ คุณก็ลอง เอาน้ำออกดีดูว่าคุณจะลอยได้ไหม นะคุณเป็นเรือนะ ก็วันนี้ เท่านี้ครับสวัสดีครับ